ติดตามมาด้วยอาหารชาววังครับ
น้ำพริกลงเรือ
น้ำพริกลงเรือนี่ครับอาหารชาววังโดยตรงเลย
นี่กินแดด
โอเคครับ <laughs> อันนี้ต้นลำดับของ
พระวิมาดาค่ะ
พระมิบานดานะครับนี่สวนสุนันทาโดยตรงนะครับ ลองมาชิมโดยตรงนะครับพี่น้อง ถ้าใครไม่มางานนี้จะเสียใจอีกนานนะครับ กว่าจะมีอีกทีก็ไม่รู้จะ อีกวันไหนครับปีไหน จัดปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 21 24 กรกฎาคม 2565
สวัสดีครับ สำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับ งานเทศกาลอาหารชาววังนะครับ จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 22 ถึงวันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคมนี้นะครับนะตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น ภายในงานก็จะมีการเสวนานะครับ เรื่องอาหารชาววังต่างๆ ที่น่าสนใจเช่นน้ำพริกลงเรือ สูตรพระวิมาดาเธอพระองค์เจ้าสายสวรีพิลมนะครับ ซึ่งเป็น เรียกได้ว่าเอตทัคคะทางด้านอาหารเลยนะครับ แล้วก็ ภายในงานเนี่ยก็ยังมีการสาธิตนะครับ สาธิตการทำอาหารการอบรมการทำน้ำพริกลงเรือการทำของหวานต่างๆ กับเชฟที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมาย เช่น คุณหมึกแดงนะครับ เชฟอินนะครับ นอกจากนี้ยังมีที่เราเห็นบริเวณนี้ก็คือสินค้าชาววังนะครับ อาหารรสชาติ เรียกได้ว่าหากินได้ยากในกรุงเทพมหานคร มีหมดทั่วทุกภาคเลยนะครับเรียนเชิญครับ
วัตถุประสงค์งานนี้คืออะไรครับ
วัตถุประสงค์ของงานนี้นะครับก็คือการ ทำ ของเก่านะครับยังไงให้ร่วมสมัยเด็กวัยรุ่นสนใจนะครับ เราก็ทำการแต่งกลอนกับเนี่ยเป็นโครงที่เรียกได้ว่าทันสมัยแต่ว่าไม่ผิด รูปแบบจารีตประเพณีนะครับ โดยให้นักร้องชื่อดังก็คือ คุณเก่งทัชชะนะครับ มาแรปนะครับ แล้วก็ บรรเลงเพลงบรรเลงเกล็บกับนะครับ มีขลุ่ยด้วยอะไรด้วยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้บ่ายโมงเนี่ยก็จะเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับผม
แล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกเลยครับ หลังจาก
ครั้งแรกนะครับ
ปรับปรุงบูรณะพิพิธภัณฑ์อาคารสายสุธานพดลที่เห็นนี้เลยนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมขอเดินรีวิวร้านค้าให้หน่อยนะครับ
ได้เลยครับ
ครับผม นะครับ ตามมาครับว่าผมจะมีอะไรกันบ้างครับงานนี้ครับ มีไก่ย่างครับพี่น้อง ไก่แล้วอยากกินแล้วครับ พร้อมขายนะครับ วันนี้เชิญนะครับ ที่สวนสุนันทานะครับ มหาราชภัฏสวนสุนันทาครับมีงาน4 วันนะครับ ตั้งแต่วันนี้วันที่
3 วัน
วันนี้วันที่22ครับถึงวันที่24นะครับ บุคคลที่สนใจนะครับ เชิญมาได้ครับ มาซื้ออาหารจับจ่ายอาหารชาววังในสวนสุนันทาแห่งนี้นะครับ ครั้งนี้จัดเป็นครั้งแรกนะครับ เป็นการโปรโมทเป็นการขายของในวังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้อนยุคนะครับ พี่น้อง ตามมาดูนะครับ มีอะไรบ้างครับนี่ก๋วยเตี๋ยวขออนุญาตนะครับ บางกอกผัดไทยโบราณนี่มาจากไหนครับ มาจากกทมนะครับนี่ครับมีผัดไทยครับสีสันน่ากินมากครับพี่น้อง ผัดไทยอร่อยนะครับผัดไทยโบราณผัดไทยกุ้งสดครับ ครับพี่น้อง ท่านไหนที่สนใจครับเชิญเข้ามาในมหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ยนะครับ มีของกินหลายอย่างครับ บางร้านก็ยังไม่ตั้งเสร็จครับวันนี้เป็นวันแรกครับมีอยู่4วันนะครับพี่น้องเชิญมา จากวันที่22ถึงวันที่24นะครับ ตามมาอีกครับนี่ชุมชนกัลยาวัดกัลยาณมิตรคดีขายอะไรครับ ขนมจีบต้ม เฮียเสกครับ นี่ร้านก็ยังตั้งไม่เสร็จนะครับกำลังจะเตรียมร้านอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะสายครับพี่น้องเดี๋ยวก็จะมีร้านเพิ่มเติมมาเรื่อยครับ อันนี้เป็นดอกไม้ สิทธิ์บางหญิงนะครับ อันนี้ไม่รู้มาจากไหนครับ
พวงมาลัยดอกไม้สดทั้งหมดเลยค่ะ
ครับนี่ครับพวงมาลัยดอกไม้สดนะครับนี่กำลังร้อยสดๆนะครับพี่น้อง เนี่ยเชิญมาครับเชิญมา
เดินมาเลือกไปไหว้พระ
ช่วยไปไหว้พระ นะครับ พี่น้องสวยมากเลยครับดู ครับงานมี4วันครับพี่น้องมีการ รวม3วันนะครับแหล่งรวมสินค้าจากสารนี้ครับโอท็อปทั่วไทย handmade พิมพ์ handmade ครับพี่น้องวันนี้ของทำมือครับ นี่ครับเชิญนะครับ คนที่สนใจนะครับเชิญมา ที่นี่โดยตรงเลยครับ4วัน ถึงวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง3วัน รวมขนม มีทุกอย่างครับ วันนี้มีอะไร มี
สังขยาฟักทองค่ะ
สังขยาฟักทองครับ
แบบแกะสลักอยู่ทางนู้นนะคะ
สวยมากครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตโปรโมทนะครับวันนี้
ได้เลยค่ะยินดีค่ะยินดี
เรือนเทวานะครับพี่น้องวันนี้เรือนเทวา
เรือนเทวาใช่ค่ะ
อันนี้ มาหลังร้านเลยผม
มาหลังร้าน <laughs> เพราะข้างหลังร้านจัดสวยแล้วไง
โชว์แล้วนะ ครับดูข้างหน้านี้ครับ
ถุงขอถุง
ขออนุญาตนะครับ
ได้เลยค่ะนี่ค่ะแบบแกะสลักค่ะ
แกะสลักฟักทองสังขยา
แล้วก็มีแบบ พุดดิ้งพรีเมียมเลยค่ะเกรดพรีเมียม
โอ้สุดยอดเลยครับ อันนี้สินค้า พรีเมียมนะครับสวยมาก ครัวข้าวเรือนเทวามาจากไหนครับ มาจากอยุธยามาไกลด้วยนะครับเพื่อมางานนี้โดยตรงครับ ครัวเรือนเทวาครับผม มาอุดหนุนกันได้นะครับ งานทั้งหมดมี3วันครับวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ครับผม ติดตามมาด้วยอาหารชาววังครับ
น้ำพริกลงเรือค่ะ
น้ำพริกลงเรือนี่ครับอาหารชาววังโดยตรงเลย
นี่กินแดด
โอเคครับ <laughs> อันนี้ต้นตำรับของ
พระวิมาดาค่ะ
พระมีบารดานะครับนี่สวนสุนันทาโดยตรงนะครับ ลองมาชิมโดยตรงนะครับพี่น้อง ถ้าใครไม่มางานนี้จะเสียใจอีกนานนะครับ กว่าจะมีอีกทีก็ไม่รู้จะ อีกวันไหนครับปีไหน จัดปีละครั้ง
ปีละครั้งค่ะพี่โจ้ค่ะ
ปีละครั้งครับพี่โจ้ขาเอาพี่โจ้เลยออก นี่นะครับออกสื่อแล้วนะครับครับ
ลูกอมมะกรูด
โอ้ลูกอมมะกรูดด้วยครับเนี่ยครับเคยทานไหมครับลูกอมมะกรูด
อันนี้สัม
ส้มคอนะครับ
สัมปนีค่ะ
สัมปันนี
ค่ะเป็นอาหารทานกับน้ำชาค่ะอาหารว่างค่ะแล้วด้านนี้ก็คือ
โอ้โห อาหารนะฮะอาหารชาววังนะครับใครยังไม่เคยได้ชมได้ชิมก็
อันนี้มะกรู
เชิญมาได้นะครับ
ดแช่อิ่มค่ะ
มีมะกรูดแช่อิ่ม
ค่ะอันนี้เป็นอาหาร ทานแล้วชุ่มคอค่ะ
น่าสนนะครับพี่น้องถ้าใครชอบก็มาอุดหนุนได้นะครับวันนี้ที่สวนสุนันทาครับจนถึงวันอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็ สำนักศิลปวัฒนธรรมนะครับ นี่ทำกับมือ
อันนี้เป็นงาน handmade ค่ะอันนี้เป็นกิ๊บติดผมนะคะแล้วก็มีต่างหูมีทั้งแบบยาวแล้วก็แบบสั้นอันนี้เป็นงานดินไทยค่ะ
ครับผม
แล้วก็อันนี้เป็นบุหงาตุ้มนะคะ อันนี้จะแบบมีไม่มีอุบะแล้วอันนี้มีอุบะนะคะ อันนี้จะเป็นปิ่นแป้งพวงค่ะ อันนี้สามารถแบบว่าเป็นงาน handmade ทั้งหมดค่ะ อันนี้พัดโบกค่ะ ก็คือจะไปบูชาในห้องพระก็ได้หรือเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะคะ
คนลุกเลยครับ ของชาววัง
อันนี้จะเป็นเทียนสำหรับอบกลิ่นหอมค่ะคือเราดับเราจุดแล้วดับแล้วก็อบไว้ในกลังนะคะเพื่อให้กลิ่นมันจวนในเนื้อผ้าหรือว่าขนมค่ะหรือแป้งนะคะ
อ๋อครับผม ครับ
อันนี้จะเป็นช้างไทยค่ะเป็นช้างชัยโยนะคะเป็นของขวัญของฝากได้ค่ะ
สวยครับสวยมากเลย
ด้านนี้ก็จะเป็น พวงมาลัยนะคะมาลัยแล้วก็ด้านนี้จะเป็นกิ๊บติดผม
ครับ
อันนี้จะเป็นมาลัยก็ รูปแบบมีอุบะด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะจะมีหลายแบบเลยค่ะ
สวยมากครับ ครับราคาก็ ย่อมเยาครับ
อันนี้จะเป็นกระแตติดไม้ค่ะอันนี้ ก็เป็นของฝากได้นะคะเป็นของชำร่วยในงานแต่งหรือว่างานมงคลได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมเรียนเชิญมาได้นะครับที่สวนสุนันทาครับมีงาน3 วันจากวันศุกร์ถึงวันที่วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันสุดท้าย บุคคลข้างภายนอกนะครับที่สนใจก็อ๋อนี่อย่าออกเลยครับอ๋อโอ้สวยมากครับ
อย่าลืมอันนี้นะคะอันนี้เข็มของมงคลเลยค่ะ
อ๋อนี่ครับของมงคลเลยครับนี่ครับของมงคลครับ
พระนางสุนันทาของเรานะคะ
ทุกคนนะทุกคนย้อนยุคชาววังต้องมีติดตัวไว้นะครับ เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ
ผ่านการเข้าพิธีบวงสรวงทุกปีค่ะ
โอ้โหนี่ครับสนใจครับเชิญเลยครับ เชิญนะครับ รูปเหรียญพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์หรือพระนางเจ้าเรือล่มนะครับพระนางเรือล่มครับผมพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้องโอกาสหน้าเจอกันอีกครับพี่น้องสวัสดีครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับอย่ามาลืมมาอุดหนุนนะคะ